เดี๋ยวนี้สังคมโสมมจริงนะ เหมือนกองขยะ คละเคล้ากองเน่า ชั่วร้าย ขยะมนุษย์ นั้นสุนบรรยาย หาค่าใดไม่ได้ เพราะหญิงและชายมากมาย ตัณหา เศรษฐีมีสตังค์หันหลังให้ วัด เข้าไปแออัด ตามภัตตาคารแน่น หนา ต่างคน หลงไหล ใฝ่หารสกามกามา ลืมรสพระธรรม ล้ำค่า ขององค์สัมมา สัมโพธิญาณ บอกไม่ได้ ใครเป็นธุลีขี้ข้า แต่งตัวเหมือนเทวดา เสกสมกามาเหมือนเดรัจฉาน ท่านเชื่อไหมว่า คนถือกะลา ขอทาน อาจมีเงินเป็นล้าน ผู้ดีบางท่าน หนี้สิน หมักหมม หญิงร้ายชายเลวแหลกเหลว เลิกลำ สังคมตกต่ำ ศีลธรรมเหมือนถูกดินถม ต่อให้ตักน้ำ ทะเลจนแห้งเห็นตม มาล้างกลิ่นคาวสังคม ลบความโสมม เท่ารอยตีนควาย